เป็นครูฟิสิกส์ด้วยครับก็ได้ความรู้จากอาจารย์มาเยอะมากครับก็เลยคิดว่าตัวเองจะเข้าคณะวิศวกรรมตั้งแต่ตอนนั้นครับก็คือคณะวิศวกรรมศาสตร์สี่สี่ลำดับเลย
อ๋อ
ก็ต้องตื่นไปเรียนเองแล้วแบบมันมาเจอสิ่งใหม่ๆเยอะมากครับแบบถ้าเราจะทำแบบตัวแบบเดิมเนี่ย มันก็จะได้ผลการเรียนแบบเดิมครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการชีวิตครบวงจรรักเรียนซิมาพบกับน้องนันเนยอีกครั้งนะคะ ในด้านของการเรียนนะคะ วันนี้นะคะเราก็ยังมีแขกรับเชิญสุดพิเศษอีกหนึ่งท่านนะคะ ก็คือคุณบิกกี้ค่ะ
สวัสดีครับ
อ่าวันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญคนพิเศษนะคะ ก็คือคุณบิกกี้นะคะ เพื่อมาแชร์ trick แชร์ประสบการณ์ในด้านของการเรียนนะคะอ่าอยากถามคุณบิกกี้ค่ะว่าในช่วงของการเรียนในช่วงแบบว่าช่วงเปลี่ยนผ่านในวัยมัธยมขึ้นมหาลัยคุณมีการวางแผนในการสอบเข้ามหาลัยยังไงบ้างคะ
เอ่อก็คือสำหรับผมนะครับตอนมัธยมเนี่ยก็คือ จะคิดช่วงเข้ามหาลัยก็คือช่วงม สี่ ม ห้า ม หกนะครับก็คือขึ้นม สี่มาเนี่ยก็ชวนเพื่อนไปอ่านหนังสือแบบแต่ว่าไม่ได้อ่านจริงจังมากครับผมแต่ว่าถ้าจะเอาอ่านจริงจังก็คือผมจะอ่านช่วงม ห้าเข้าม หกแล้วก็ม หกยาวเลยครับแล้วก็เพราะว่ามันจะได้ทวนเนื้อหาตั้งแต่มต้นมปลายด้วยครับผมมันจะได้แบบมีเวลาในการทวนมากขึ้นครับผม
อ๋อก็คือเริ่มวางแผนตั้งแต่ม สี่ แล้วอะแบบว่าคุณบิกกี้ยังรู้ตัวยังคะว่า ตอนม สี่ อะค่ะอยากเข้าคณะไหนมหาลัยไหน
คือถ้าพูดอย่างนี้ตอนตอนมสี่ผมยังไม่รู้ว่าจะเข้าคณะอะไรนะครับแต่ว่าแบบพอเริ่มเรียนมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจะรู้ว่าตัวเองชอบอะไรนะครับผมครับ
อ๋อแล้วก็อ่าที่มาเรียนคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะคุณบิกกี้รู้สึกว่าอยากเรียนคณะนี้อยากเข้าคณะนี้ช่วงไหนคะของชีวิต
เอ่อที่ผมอยากรู้รู้รู้ตัวเองว่าจะเข้าคณะวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยก็คือช่วงม ห้าเทอมสองครับว่าช่วงนั้นแบบมันเรียนวิเรียนฟิสิกส์ด้วยแล้วก็ อาจารย์ประจำประจำชั้นเนี่ยก็คือเป็นครูฟิสิกส์ด้วยครับก็ได้ความรู้จากอาจารย์มาเยอะมากครับก็เลยคิดว่าตัวเองจะเข้าคณะวิศวกรรมตั้งแต่ตอนนั้นครับ
อ๋อแล้วแบบว่าที่ยื่นคณะวิศวกรรมศาสตร์อะคุณยื่นกี่มหาลัยคะแบบว่าตอนเรียนยื่นรอบไหนบ้าง
คือสำหรับผมผมยื่นแค่รอบสองครับเพราะว่ารอบแรกอะผมไม่ได้ทำผลงานอะไรเลยแล้วก็มายื่นรอบสองก็คือสอบแค่แบบของหน่วยแซกของมข ครับผมพอรู้รู้ว่าตัวเองติดของมขแล้วก็ ไม่ยื่นของคณะอะไรเลยครับของมอะไรเลยรอบสามรอบสี่รอบห้าก็ไม่ได้ยื่นเลยครับ
อ๋อก็คือว่าติดตั้งแต่รอบสองอยู่แล้วเพราะว่ารอบสองของมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็จะเป็นรอบโควต้าภาคอีสานใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อก็คือยื่นกี่คณะคะตอนรอบสอง
ผมยื่นคณะเดียวเลยครับก็คือคณะวิศวกรรมศาสตร์สี่สี่ลำดับเลย ครับ
อ๋อก็คือติดเลย
ใช่ครับ
เก่งมากนะคะนี่ก็คือการแบบว่าเราได้เตรียมตัวในการที่จะเข้ามหาวิทยาลัยแล้วแบบเพราะว่า เข้ามาเรียนแบบช่วงแรกๆอะค่ะได้ปรับตัวอะไรมากไหมคะแบบว่าช่วงเปลี่ยนผ่านของการเรียนจากการเรียนแบบรูปแบบมัธยมมาเป็นการเรียนของรูปแบบมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อ ผมว่าเปลี่ยนไปเยอะมากครับเพราะว่าตอนมัธยมเนี่ยอย่างน้อยเราก็มีแบบพ่อแม่ไปปลุกไปเรียนอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วแบบพอขึ้นมหาลัยเงี้ยเราก็ต้องตื่นไปเรียนเองแล้วแบบมันมาเจอสิ่งใหม่ๆเยอะมากครับแบบไม่มีคนคอยคุมให้เราทำนู่นทำนี่แบบเราต้องทำด้วยตัวเองอย่างนี้ครับผมครับ
อ๋อแล้วแบบว่าพอมาเจอวิชาใหม่ๆอะค่ะคิดว่าวิชาไหนที่แบบว่าเราทำไม่ได้เลยแบบว่า เราเริ่มจะถอดใจกับวิชานั้นนะคะ
คือสำหรับผมก็คือเข้ามาปีแรกเลยปีหนึ่งเลยคือวิชาคอมโปรเลยครับเพราะว่าคือตอนตอนมัธยมเนี่ย อาจารย์สอนคอมสอนเขียนโค้ดอยู่แต่ว่าแบบเขาไม่ได้สอนจริงจังมากครับก็คือแบบแค่สอนแค่แบบให้มันผ่านๆให้มันเป็นแบบ skill เล็กๆน้อยๆของเราที่จะขึ้นมหาลัยครับแต่ว่าแบบไม่ได้สอนลงลึกเหมือนมหาลัยครับ
อ๋อแล้วพอแบบมาเรียน แล้วแบบว่า ถ้าแบบว่าผลการเรียนไม่ได้เป็นดั่งใจอ่า แบบสิ่งที่เราตั้งไว้อย่างเงี้ยค่ะมีวิธีการแบบจัดการวิธีการ manage ยังไงบ้างคะ
เอ่อเราก็ต้องอย่างแรกเลยครับต้อง active ตัวเองขึ้นมากกว่าเดิมครับผมเพราะว่าถ้าเราจะทำแบบตัวแบบเดิมเนี่ย มันก็จะได้ผลการเรียนแบบเดิมครับก็เลยต้อง active ตัวเองมากขึ้นครับ
อ๋อก็คือว่า เราก็ต้องแบบโฟกัสในสิ่งที่เราต้องการมากขึ้นเพราะว่าในช่วงวัยมัธยมอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราไม่เข้าเรียนถึงเราอ่านหนังสือน้อยๆเราก็สอบได้เราก็ผ่านมาได้แต่แบบในช่วงมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องอ่านแบบทบทวนเนื้อหาหรือเข้าใจเนื้อหามากๆถึงจะสอบมันได้แล้วบางทีแบบว่าเราอ่านได้แบบอ่านมามากอ่านมามั่นใจว่าเราจะทำได้บางทีเราก็อาจจะทำไม่ได้ใช่ไหมคะ แล้วแบบว่า ถ้า เราผิดหวังเราก็อาจจะว่า มีแนวทางการแบบว่า อ่า ขจัดความเศร้านั้นออกไปแล้วจะถามว่าแบบมีวิชาไหนที่คิดว่าอุ้ยมาเรียนแล้วรู้สึกว่าชอบวิศวะมากกว่าเดิมไหมคะแบบ วิชาที่ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อมีครับก็คือวิชา static ครับเพราะว่าอาจารย์สอนดีด้วยแล้วก็สอนเข้าใจพาทำ พาทำนู่นทำนี่แล้วก็มี quiz แล้วก็ถ้าอาจารย์ถ้านักถ้านักศึกษาไม่เข้าใจเนี่ยก็อาจารย์จะช่วยให้ให้เราเข้าใจมากขึ้นครับผมใช่ครับ
อ๋อก็คือ อ่าถ้าแบบว่ามาเรียนมหาลัยถ้าเราไม่เข้าใจวิชาไหนอะเราก็สามารถถามอาจารย์ได้ก็คือการถามอะค่ะไม่ใช่ว่าเรา แบบไม่รู้เรื่องหรือว่า เราตามไม่ทันเพื่อนอะไรนะคะการถามทำให้เราเข้าใจมากขึ้นและแบบว่าเราไม่ต้องอายที่จะถามเพราะว่าอาจารย์เขาก็พร้อมจะให้ความรู้เราอยู่แล้วว่า อันนี้ทำยังไงยังไงยังไงเพราะว่าทุกคนนะคะไม่ได้มีพื้นฐานแบบว่ามาดีขนาดนั้นเราก็ต้องมาเรียนรู้ในชีวิตมหาถ้า เราแบบเรียนเรียนไปแล้วเรารู้สึกท้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบท้อกับการเรียนท้อกับวิชาแบบว่าเฮ้ยทำไม่ได้เลยเราแบบหรือต้องเปลี่ยนผ่านทำสิ่งใหม่ๆอ่ะ คุณบิกกี้มีวิธีจัดการยังไงคะแบบว่าให้เราทำสิ่ง อ่ะก้าวกล้าที่จะก้าวข้ามไปทำสิ่งใหม่ๆค่ะ
เอ่ออันดับอย่างแรกนะครับเราต้องลองเปิดใจกับสิ่งนั้นๆก่อนนะครับว่ามันไม่ใช่ว่าเราจะทำไม่ได้หรือว่าเราทำได้นะครับ คือเพื่อนเพื่อนเราอะก็พร้อมจะ support เราไม่ไม่เว้นแต่ว่าอาจารย์ก็พร้อมจะ support เพื่อนรอบข้างหรือว่าหรือว่าแม้แต่กับพ่อแม่เราก็พร้อมจะ support อย่างน้อยเราก็ต้องแบบลองเปิดใจกับสิ่งนั้นๆดูก่อนครับอันดับแรก
ใช่ค่ะอ่าก็คือเราต้องแบบว่า พร้อมที่จะรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาถึงว่าเราจะทำได้ดีหรือไม่ได้ดีก็ตามเราอย่างน้อยเราก็ได้ลองทำใช่ไหมคะ
ครับผม
อ๋อแล้วก็อยากฝากอะไรถึงน้องๆที่จะเข้ามหาลัยหรือว่าน้องๆปีหนึ่งปีสองไหมคะกับเกี่ยวกับการเรียนค่ะ
เออ คือน้องๆที่จะเข้ามหาลัยครับน้องปีหนึ่งปีสองนะครับก็อันดับแรกคือผมจะฝากน้องจะเข้ามหาลัยก่อนนะครับก็คือ อยากให้น้องๆเนี่ยที่เข้ามาแล้วก็ อย่าหลงแสงสีเสียงมากครับเพราะว่าคือแบบมันไม่มีคนมันไม่มีคนมาคุมคอยควบคุมเราแล้วเพราะว่า เราออกมาได้ใช้ชีวิตของตัวเองแล้วครับว่ามันจะ อาจจะแบบส่งผลต่ออนาคตเราด้วยครับส่วนน้องปีหนึ่งปีสองเนี่ยก็อยากให้ตั้งใจเรียนขึ้นครับเพราะว่า ขึ้นมหาลัยเราแบบเนื้อหามันยากยากกว่ายากกว่ามัธยมแน่ๆครับว่า มันเป็นระดับ ระดับมหาลัยแล้วอะครับว่ามันต้องยากขึ้นแน่ๆครับมันจะส่งผลไปถึงอนาคตงานเราแล้วก็ แบบครอบครัวของเราด้วยครับครับ
อ๋อก็คืออยากให้น้องๆนะคะ อ่าตั้งใจเรียนเพราะว่า อ่าเราอย่าลืมว่าเป้าหมายที่เราอยากเข้ามหาลัยคืออะไรพอเราได้เข้ามาแล้วเราก็ต้องทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุดและอยากฝากถึงท่านผู้ชมทุกคนหรือน้องๆทางบ้านนะคะว่าเราต้องตั้งเป้าหมายและทำเป้าหมายนั้นให้สำเร็จและถ้าได้เข้ามาแล้วจะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะและวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณคุณบิ๊กกี้นะคะที่มาเป็นแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราในเกี่ยวกับการแชร์ประสบการณ์ในด้านของการเรียนนะคะขอบคุณค่ะ อ่า วันนี้นะคะน้องนันเนยก็ขอลาไปก่อนนะคะ
กูฟังก่อนมามาในพวกมึงอะกำลังคิดอยู่กูจะพูดอะไรดีดีวะอะไรนะ
ก็ประสบการณ์ก็พูดจากอะไรนะคิดไม่ออกอ้างใครนะ
อ้างพ่อคิดไม่ออกอ้างพ่อกูฟังPODCASTมาพ่อกูสอนเลยตอนนั้นอ่ะ
พ่อคนไหนพ่อชื่ออะไรอ่ะ
พ่อชื่ออะไรไม่รู้กูยังไม่รู้จักชื่อเลยกูบอกPODCASTเกี่ยวกับการเรียนคำพูดดีๆเบียวๆ
ก็
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะคุณเนยใจดีที่แชร์ประสบการณ์สุดเท่นี้
ไอ้สาม สามพันนี่ที่ค่าจ้างนี่ให้จริงเหรอวะที่สามพันนะที่บอกว่าจะมาสัมภาษณ์จะให้
สามารถไหน
หักภาษียี่สิบ
สามพัน
ใครพูดกับมึงอ่ะ
แปด หักภาษียี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ใครพูดอ่ะ